นี่หรอ
อย่างนั้นแหละ
เจ้าเขาวะ เขา
ให้มัน
ว่าตีเรียม
เอาทำเลย
เอา ตั้งจะดิตั้งหนูว่าเขา เอาเลยเอาเลยเอา
ทุกคนรู้แล้วต้องวางของ
แม่ไม่
วาง ก็วางทับข้างบนดิ
เอออย่างนั้นน่ะ
ไอ้ทำไม
โอ้ยอย่างไร
โอ้
ไอ้กาเข้าไปเลยยี่
เออเดี๋ยวก็หนาหา
โอ้อย่างนี้มันทำดีกว่าอีก
ไม่ค่อยสอนจะทำไมกันชอบ
ตรงกลาง
ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำตรงทำตรง
นี่นี่
ไม่ก่อนมา
โอ้ย
ก่อน
อยู่
ยังก็เชื่อว่าเขา
เฮ้ยก็พังแล้ว
มันหมังวะมันหมัง
ห้ามทำเขียวเว้ย
ไม่แน่ใจกัน
ยวนกูใช้สี
มาต่อไว้ก่อนนะคะเลยจ้ะ
ไป
ดอดตรงเหรอ
กูขอใช้ดี
สั่ง ดัง
จะสอนเราไป
ฟัง
โอ้ยอุ้ย พัง
พังเดี๋ยวไปแต่งชอบ อันนี้
พังต่อ เฮ้ยอย่าวางทางนั้น